สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ e-box by วินิชัยนะคะ ช่องของเราจะนำเสนอตู้อัตโนมัตินะคะ วันนี้นะคะ ใครนะคะที่มองหาตู้อัตโนมัติที่ไปควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า ปั๊มพ่นหมอก หลอดไฟนะคะ หรือจะเป็นโซลินอยด์วาล์วต่างๆนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดตู้ควบคุมโซลินอยด์3โซน ควบคุมผ่านมือถือให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครที่มองหาสเปคแบบนี้พลาดไม่ได้ ตามไปดูในคลิปกันเลยจ้า ค่ะ นี่ก็คือตู้ควบคุมโซลินอยด์3โซนนะคะ ทุกคนสั่งงานผ่านมือถือนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นตู้พลาสติกกันน้ำอย่างดีนะคะ ทุกคนนะคะ ขนาดกระทัดรัดสวยงามนะคะ ลองดูข้างๆตู้ นะคะ โอเคนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะหลอดไฟหน้าตู้นะคะ ก็คือไฟเตือนสถานะการทำงานของอุปกรณ์นั่นแหละค่ะนะคะ ก็คือว่าถ้าอุปกรณ์นะคะ ส่วนไหนของเราทำงานตรงเนี้ยนะคะ เราแบ่งออกเป็น3โซนถูกไหมคะ ถ้าเปิดพร้อมกันทั้ง3โซนนะคะ ไฟทั้ง3ดวงนะคะ ตัว on เนี้ย ก็จะติดนะคะ แต่ถ้าใครเปิดเฉพาะตัวที่1นะคะ โซนที่1 โซนที่2นะคะ ก็จะติดเป็นโซนๆไปนะคะ แล้วก็นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของสวิตช์เปิดปิดหน้าตู้นะคะ ก็คือสเปคนะคะ ทั่วไปเลยนะคะ ถ้าเราจะสั่งงานผ่านมือถือนะคะ แค่กดมาที่ออโต้นะคะ หรือถ้าเรานะคะจะสั่งงานผ่านด้วยตัวเองหน้าตู้นะคะ ไม่ใช้มือถือเราก็ กดมาที่ตรง man นะคะ เป็น manual ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ใช้งานอะไรก็กดไปที่ off ก่อนนะคะ auto man off ตรงนี้นะคะ ก็คือสวิตช์หน้าตู้นั่นเองจ้านะคะ เดี๋ยวไปดูในตู้กันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไร โอเค ในตู้นะคะ นะคะ อย่างดีนะคะ ตู้นี้นะคะ สวยงามนะคะ เดินแบบ จัด layout นะคะ แต่ละส่วนให้เหมาะสมนะคะกับ สภาพพื้นที่ภายในตู้นะคะ ซึ่งเราจะคำนึงถึงความเหมาะสม ความสวยงาม และความเข้าใจในการบำรุงรักษานะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายนะคะ ก็คือเราเอาไปควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะที่ลูกค้านำไปใช้นะคะ เขาจะไปในคุมโซลินอยด์ค่ะ ก็คือโซลินอยด์3โซนนะคะ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะคะ ไฟบ้านปกติของเรานี่เองนะคะ ซึ่งภายในตู้นะคะก็จะมีตัวเบรกเกอร์นะคะไว้เปิดปิดนะคะ ในส่วนของกระแสไฟฟ้าเนาะนะคะ แล้วก็โซน off นะคะ ตรงนี้นะคะ3โซนเราก็แยกให้เลยนะคะโซนละตัวเลยนะคะ ก็คือสั่งงานโซนใครโซนมันนะคะ ตรงนี้ก็คือเขาสั่งนะคะโซลินอยด์นะคะ สั่งเปิดปิดโซลินอยด์ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าใช้อุปกรณ์แบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยก็คือมันอิสระจากกันนะคะ คุณจะสั่งโซนที่1นะคะ โซนที่2โซนที่3นะคะ หรือจะสั่งพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น terminal นะคะ terminal นะคะก็ ง่ายๆเลยนะคะ ไฟที่จะมาเข้าตู้นะคะก็220นะคะ เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็โซลินอยด์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะคะ ก็แบ่งให้แล้วนะคะ ต่อให้อย่างดีนะคะ สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็สายไฟที่มาต่อกับตัวหลอดไฟแสดงสถานะหน้าตู้ แล้วก็ตัว สวิตช์อัตโนมัตินะคะ สวิตช์เปิดปิดมือนะคะ โทษทีนะคะ หน้าตู้นะคะ สวิตช์หน้าตู้นั่นแหละนะคะ ตรงนี้ก็แค่นี้นะคะ เป็นอีกสเปคหนึ่งนะคะที่ มีลูกค้าสั่งมานะคะ แล้วก็ถือโอกาสต่อแล้วก็รีวิวให้ดูนะคะว่าข้างในเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งตู้แบบนี้นะคะ ใช้งานเฉพาะอุปกรณ์แบบนี้จะ ราคาไม่แรงค่ะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ลองดูนะคะ ใครสนใจสเปคแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกับ เราเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสเปคแบบนี้นะคะ ถูกอกถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นโซน off 3นะคะ3ช่องนะคะ3โซน ไว้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็คือทำงานเป็นอิสระเพราะว่าเราคุมโซนต่อโซนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะลูกค้าไปใช้งานจริงๆ ก็คือไปคุมโซลินอยด์ค่ะนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะก็ราคาประหยัดคุ้มค่ามากๆนะคะ ถ้าใครสนใจแบบนี้นะคะ หรือมีสเปคในใจแบบอื่นนะคะ สามารถคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราได้นะคะ ยังไงเราก็มาช่วยกันพัฒนาการเกษตรของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าของเราด้วยดีเสมอมานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีสเปคตู้ไหนดีๆนะคะ จะมาเปิดให้ได้ดูกันแบบนี้นะคะ ดูกันแบบบ้านๆนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว